วันนี้นะคะแย้มีแขกรับเชิญเป็นผู้ชายถามเร็วตอบเร็ว จีบกับโดนจีบ รถถังกับนาฬิกา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แอร์ลิมสกุล
แอร์ลิมสกุลครับผม
จริงเหรอทำไมไม่ใช่ชื่อแอร์เดอะมูส
เราจะได้แยกชัดเจนไปเลยไงกับวง
อ้าวเฮ้ยดังเราแยกวงว่ะ
ผมไม่แยกไม่แยกขายนามสกุลตัวเองไง เผื่อมีใครอยากใช้นามสกุลบ้างไง
คือเราเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่ปี 2007 ไม่ได้สนิทกับเขาเท่าไหร่เพราะว่าไม่กล้าสนิทด้วย
อ่า
เนื่องจากว่าเป็นเพื่อนของแฟนเก่า
อ๋ออ๋อเมื่อก่อนเคยเป็นแม่บ้านนักดนตรีมาก่อน
ตอนเราเรียนอ่ะเรียนที่ศิลปากรแต่ผมมาเรียนที่กรุงเทพแต่แย้เรียนที่นครปฐมคณะอะไรนะสอน
สอน
เพื่อนผมไปจีบเขา
แล้วก็จีบติดก็เลยเป็นแฟนกัน
จีบติดด้วยดึกๆก็จะชอบขับรถไปหาจากกรุงเทพไปนครปฐม
โอ๊ย ตังค่าน้ำมันก็ไม่มี
โอ้ยยืมแย้ได้ไหมเนี่ยขากลับอ่ะ
ไม่ได้ยืมไม่ได้ยืมเดี๋ยวออกให้
อ๋อยืมเหรอ โอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยวตัด
ชีวิตคือเพื่อนผมเนี่ยก็รู้จักกันมานานนะครับชื่อพี่จ๊ะนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยเราค่อนข้างยากจนนิดนึงนะครับเอาตรงๆเอาจริงๆอ่ะเราก็ไม่มีรายได้เราก็ยังไม่ทำงานเราก็เรียนหนังสือปกติคือผมมันไม่มีรถพี่จ๊ะเขามีรถคันนึงแต่คือเก่ามากเซอร์แบบ
แต่ละคน เก่ามากเป็นเกียร์กระปุกกระจกไขอ่ะ
ใช่ก็ต้องหมุนอย่างเงี้ยแหละรถ นึกออกคือจำได้ว่าตอนได้เงินอาทิตย์ละ 1,000 บาท
โอ้โหบ้านก็ใหญ่เบ้อเลอเธอโอ้โหตุ้ยเลย
เราก็ช่วยแม่ประหยัดไงช่วยแม่ประหยัด
โอ้โหตุ้ยเลยนี่คนบัดลุ่ง
ไม่เราอะได้เงินอาทิตย์ละ 1,000 บาทแล้วคราวนี้ 1,000 บาทเนี่ยเก็บไว้ซื้อเสื้อผ้า จะแบ่งงี้มันจะมีช่วงเราก็เริ่มเก็บปุ๊บคุยกับจ้าว่าเอ้ยเราเนี่ยเก็บเงินอาทิตย์ละ500เก็บไว้กินข้าวแต่500เนี่ยเก็บไว้ซื้อเสื้อผ้าเราก็จะใช้ได้ไม่เกินวันละ100แต่หลังๆเนี่ยจำได้เลยขอถอยไปอีกนิดเดียวนิดเดียวอันนี้เป็นประเด็นแบบไม่เคยบอกใครมาก่อนเราเนี่ยก็คือประหยัดกันมากเพราะว่าสมมติเราอยากได้เสื้อตัวหนึ่งสมมติเสื้อ 1,000 ต้องใช้เวลา2 อาทิตย์ในการซื้อ
สงสาร
เราก็เลยต้องใช้วิธีการไปโรงอาหารแล้วก็ซื้อข้าวเปล่า5 บาท
เปล่า5 บาทแล้วก็น้ำปลา
เฮ้ยขอน้ำแกงเขาละ
อ๋อขอน้ำแกงเหรอ
ขอน้ำแกงชื่อป้าหนมจำได้เลย
โอ้
ขายข้าวในคณะเขาก็จะให้แบบน้ำแกงบางทีก็แถมมะเขือแถมแบบไก่นิดหน่อยเศษไก่
โอ้
กินกันมื้อหนึ่ง5 บาทแล้วก็ น้ำแข็งอ่ะบาทหนึ่งมื้อหนึ่งอ่ะใช้6 บาทเพื่อเก็บตังค์ซื้อเสื้อใช่คราวนี้โห
ก็ 5 บาท 5 บาท
save มากเลยอาทิตย์หนึ่งใช้เงินแค่200เอง5 วันไปเรียนจำได้ที่บอกว่าเรื่องน้ำมันใช่ไหม
อืม
กำลังจะกลับบ้านครับควักเหรียญออกมา2 คนกับพี่จ๊ะเหลืออยู่78 บาทว่ะ2 คนรวมกันเฮ้ยนี่คำนวณเฮ้ยมันลิตรนึงกี่บาทวะพี่เติมน้ำมัน3 ลิตร ก็นั่งคุยไปคุยมาหันไปทีดูไม่เติม300ร้อยไอ้ชะเติมให้เรา300ว่ะเปิดกระจกไปพี่ไม่เติมผม300อ่ะผมบอก3
อืม
ลิตรใครก็เติมมัน3 ลิตรไม่มีหรอก มอไซค์ยังไม่เติมเลย3 ลิตร ก็ต้องโทรบอกแม่แบบให้โอนเงินมาเพื่อเราไม่มีเงินจ่ายบอกพี่เอาน้ำมันออกได้ไหมผมไม่มีเงินเลย
โอ้เอาน้ำมันออก
จอดรอประมาณครึ่งชั่วโมงแบบเมื่อก่อนก็ยังไม่มีแอปไม่มีอะไรเงี้ย
อืม
ต้องให้แม่ออกไปธนาคารต้องไปโอนเงิน
จริงเหรอ
ลำบากแม่อีกโอ้โห
ลำบากแม่อีกสมัยแรกๆเลยอะแม่งไปเดทกับพี่จ้าแค่วันสองวันแรกอะที่คณะ
ออกมาที่คณะ
ใช่แล้วก็แบบเราช็อกมากเลยอะ
อ๋อ แล้วฮือฮามากเลยนะพอย้ายมาคณะ
ทำไมอะ
สวยสวยสวย
ไปถึงปุ๊บไอเราก็เข้าใจว่าเขาน่าจะเป็นคนปกติแล้วปรากฏว่าไม่ปกติเมื่อก่อนดูดบุหรี่แล้วเมื่อก่อนอะบุหรี่ซองละ35 บาทมั้ง
ไม่ถูกจังวะ
ตามดูดกองทิป
อยู่กองทิพย์เลยเหรอ
เราก็เห็นว่าเขาอะไปซื้อข้าว5 บาทใส่น้ำปลาเสร็จปุ๊บเขาก็เอาเงินอีกที่เหลือ30 กว่าบาทไปซื้อบุหรี่คือตอนนั้นแบบโอ้โห
นี่ครับคุณผู้ชม เป็นการบริหารจัดการเงินที่สุดยอดมาก
ไม่มันคือเดทแรกของแกกับพี่จ้า
อ๋อคือครั้งแรก
แล้วเราก็ ไหวปะวะอนาคตกูจะฝากไว้ที่มึงได้ปะวะเนี่ยแต่เข้าใจป่ะคือช่วงนั้นเราก็แบบชอบเขาอะหล่ออะเท่ตอนนั้นคือทุกคนจะต้องแบบใส่กางเกงขาเดฟแล้วก็ห้ามซักแล้วนี่ซักยัง
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า ใช่ ซักซักซักโอ้เดี๋ยวนี้ซักแล้วไม่ไหวแล้วครับไม่ซักแล้วซื้อแฟบแล้วไง
เรื่องจริงคือถ้าเกิดว่าซักแล้วมันจะเหมือนกับสีไม่สวยหรืออะไรป่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนนั่นแหละจริงๆ
อีบ้าไม่ใช่แต่ต้องบอกก่อนบ้านพี่แอร์นี่คือแบบบ้านใหญ่โตมากแกก็เห็นพี่แอร์อย่างเงี้ยแบบดูแบบประหยัดไม่ใช้จ่ายอะไรสักอย่างเลยเราก็ดูว่าแบบจนอะพอไปถึงหูบ้านหลังเบ้อเร่อเลยคฤหาสน์เลย บ้านเลยให้ใช้เงินอย่างนี้
ตอนนั้นเราไม่มีงานทำแล้วก็หาไม่ได้เราก็ไม่อยากขอพ่อแม่ไงตอนนั้น
นั่นแหละแล้วเซ็ตผมก็ใช้เวลานานมากแล้วไอ้สเปรย์ฉีดผมอะแพงมากโอซิส
อ่าอ่า มีประเด็นเลยนะเนี่ย
แพงมาก
400-500เนี่ยตอนนั้นน่ะ
โคตรน่าเกลียดอะคือตอนนั้นแบบอะไรวะมึงอะไรอะคือคนข้างนอกเขาจะแบบงงว่าทำไมขาย
อะไรของพวกมึง ก็คือผอมแห้งไม่มีตังค์กินข้าวไงเมื่อก่อนนะ
มีแต่เงินกินข้าวแต่ไม่มีเงินซื้อกลับ
แล้วบางทีดีหน่อยจำได้พี่จ้าเขาชอบแบบเพื่อนกินข้าวอยู่4-5 คนเฮ้ยมึงอิ่มยังวะเออไม่วะเดี๋ยวกูขอ
สงสา
พี่จ้า
รนะ
จากวันนั้นจนวันนี้นี่กี่ปีแล้วนะคะ
10 กว่าปีอะ
10 ปี11 ปีได้แล้วนะ
อ๋อตอนนี้การเงินก็น่าจะ
ไม่มีเหมือนเดิม
มีหนักกว่าเดิม
นี่ขับเบนซ์มาด้วยนะยืมเขามา อย่าพูดถึงพี่จ๊ะเยอะเกรงใจเขา
โอเคโอเคโอเคเรานินทาเขาเยอะยิบยับเลยนะครับเนี่ย
เราไม่ได้นินทาเราด่าเขาอยู่ อ่ะเดี๋ยวถามสกอร์สกูโอ๊ยสกอร์สกูอีกแล้วคืออย่างนี้เมื่อก่อนมันจะมีเพลงของ The Cook อะสกอร์สกูไม่อยู่
จำเดอะคุกได้
พี่จ๊ะเขาชอบร้องเพลง
พี่จ้าชอบวงเดอะคุก
ชอบร้องเพลงแล้วก็แปลงเพลงอะตามภาษามันจะมีท่อนหนึ่งที่มันแบบ ก็แบบสกอร์สกูไม่อยู่เรียนน่ะชอบมากแบบอีสกอร์สกูไม่อยู่
จริงเหรอ ก็สกอร์สกูมันมาจากนามสกุล
แต่สกอร์สกูอะมาจากพี่แอร์ก่อนคืออย่างนี้เขาชื่อพงศกรนามสกุลลิมสกุล
ลิมสกุล
อ๋อ
อ้าวลิมเหรอโอเคก็กลายเป็นสกอร์สกูก็คือพงศกรลิมสกุลอ่ะถามเรื่องคิ้วทำไมคิ้วเหิน
เอออะไร เราก็มี reference พวกในแบบฝรั่งเราชอบดูในแบบฝรั่ง
ฝรั่งเหรอเนี่ยคือคิ้วอ่ะเหมือนคิ้วผู้หญิงอ่ะ
ต้องหาให้เดี๋ยวเราจะเปิด reference ให้
แล้วก่อนหน้านี้คิ้วบางปะถ้าจำไม่ผิด
ก็ไปสักมานะใช่
เราได้เขียนด้วยปะ
เขียนด้วย
แต่ก็ดีนะดีกว่าเมื่อก่อนไอ้นุ่นมีรูป
อะไร
มีรูปจานให้ดู
นะโอ้
ก็คือชอบได้
ชอบชอบชอบ
inspiration มาจากนายแบบฝรั่งอะไรอย่างนี้อ่ะตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาถามเร็วตอบเร็วแย้จะพูด2อย่างให้เลือกแล้วตอบว่าเลือกอะไรถ้าไม่ตอบภายใน3
อ่า โอเค ไม่ต้อง
วิ
ปั่นจิ้งหรีด
อ่ะเริ่มระเบียงกับเตียงนอน
เตียงนอนนิ่มๆนิ่มๆ
อ๋อชอบแบบนิ่มๆนิ่มกับแข็ง
ชอบนิ่มๆมากกว่า
หมวยกับแหม่ม
หมวย
ทำไมถึงเรียกคนสวยทุกคนว่าหมวย
มันมาจากรุ่นน้องผมคนนึงชอบผู้หญิงหมวยมันไม่หมวยว่ะแต่คือสวยนะก็คือเหมือนเรียกว่าคนสวยว่าหมวยไปเลยก็เลยติดจากคนนั้นมา
หล่อกับรวย
รวย
ทำไมไม่เลือกหล่อ
ก่อนอาจจะเลือกหล่อโตมาต้องรวยดีกว่า ชีวิตจริงก็รวยดีกว่าครับ
ซักผ้ากับล้างจาน
ล้างจานแล้วกันล้างจานสบายกว่า
จริงเหรอ
เออหูซักผ้าไปนั่งหูอย่างนี้ไม่ไหวหรอก
อ้าวที่บ้านไม่มีเครื่องเหรอ
มีเครื่อง
ไม่มี
แต่ชอบเป็นคนอย่างเงี้ยชอบเป็นคนแบบแสดงให้โลกเห็นว่า จนอยู่นั่นแหละจนแบบเราเข้าใจว่าเออน่าจะจนรถถังกับนาฬิกา
นาฬิกาแล้วกันรถถังไปทำอะไรวะกูทำอะไรวะ
ใครมาถามก็ถามดีว่าไอ้บ้าลูกไม้กับชีฟอง
ชีฟองดีกว่าชอบจริงเลยเนื้อผ้านี้ อันนี้ก็มีนะท้ายรถอ่ะ
ของผู้หญิง
ของพี่ไง โอ้ยอ่ะ
อ่อนโยนกับฮึกเหิม
อ่อนโยนอ่อนโยนดีกว่าอ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น
น้ำไม่ไหลกับไฟดับ
น้ำไม่ไหลแล้วกันผมเป็นคนที่ไม่ชอบไฟดับมากเลยนึกออกป่ะเวลาเราอยู่บ้านแล้วแบบเวลาที่เกิดไฟดับมาแบบกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยจะแบบรู้สึกเซ็งมาก
นมชมพูกับโอวัลติน
นมชมพูสิชมพูน่ารักกว่ารสชาติก็นมชมพูแล้วกันครับ
หมากับแมว
หมา
งูกับแมงป่อง
งู
มีอะไรกลัวไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยกลัวเสือสิงโตวิ่งมากัดนี่ก็ไม่ไหวนะ
จีบกับโดนจีบ
จีบแล้วกันเฮ้ยชอบเลือกชอบเลือก
เราเคยโดนจีบไหมชีวิตจริง
เฮ้ย
ระหว่างจีบกับโดนจีบอันไหนเยอะกัน
น่าจะโดนจีบ
เฮ้ย
ก็จะมาเหมือนชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยหาเรื่องคุยไปเรื่อยแล้วก็ตอบว่าแบบนิดหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยสู้ๆนะคะ
ช่วงอายุเท่าไหร่คนมาจีบเยอะสุด
น่าจะช่วงวัยรุ่น20กว่าๆดิ
ถูกต้องกับถูกใจ
ถูกใจแล้วกัน
อ้าวเฮ้ยแล้วผู้หญิงคนนั้นมีแฟนแล้วว่ะ
ก็ชอบเขาข้างเดียวก็ได้ไง
โอ้
เฮ้ยเรียกเป็นความรู้สึกที่แบบเกิดขึ้นบ่อย
ย Facebook กับ IG
Facebook
Facebook ชื่ออะไรอะ
แอร์ลิมสกุล
IG นี่จะชื่อ Air the Moose YouTube Channel ชื่อ
แดดเลย แอร์ลิมสกุล งงเอง
ดูหนังกับฟังเพลง
ฟังเพลง
ไม่น่าถามเลยข้อนี้
แต่บางคนเพื่อนเราชอบดูหนังนะ
เพราะว่าเวลาฟังเพลงก็จะได้ inspire มาอยู่ในเพลงตัวเอง
ไม่เฉยไม่เฉย
อ๋อไม่ได้ก๊อปเลย
ไม่ดีไม่ดีก๊อปปี้
ผับกับวัด
ผับดิ
โคตรชัดเจน
จริงๆก็ไม่ได้เที่ยวกันแบบเนี้ยแต่เนี้ยจะไม่เป็นคนแบบเฮ้ยไปนี่กันไปนี่กันเฮ้ยสมมติไปอะไรทองหล่อก็มาอะไรว่างก็ไป
แล้วส่วนใหญ่ไปร้านไหนคาเซ็ตเพ
คาเซ็ตก็เคยไปเคยไปคอนเสิร์ตแต่ไม่เคยไปเองไม่กล้าเข้าไปเองแต่อยากไปมากเลย
จตุจักรกับห้างสรรพสินค้า
จตุจักรครับผม
โอ้โหทุกวันนี้ยังชอบอีกเหรอ
ไปนี่ยังไปอยู่เลย
เดินซื้อหมวยก่อน
หมวยมันไปอยู่ในห้างหมดแล้วไปเดินซื้อของจตุจักรชอบ
เพราะว่าก่อนที่ชอบมือสองมากอะ
ยังใส่อยู่มือสองพอกันนะจริงๆแล้วมือหนึ่งมือสองพอกันเลย
กีตาร์โปร่งกับกีตาร์ไฟฟ้า
กีตาร์โปร่งนะ
เล่นเป็นไหมเนี่ย
เป็นหรอก เพิ่งไปเรียนมาเนี่ยที่แล้วเนี่ยปากซอยเนี่ยครับเนี่ยธนาคารเนี่ยหลังๆตอนที่มาทำช่องเนี่ยแล้วตั้งใจไว้ทำไว้ปล่อยเพลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่ไม่เหมือน The Moose
ใน channel เนี้ยอันนี้ตอนนี้มีกี่วิดีโอแล้ว
นะฮะ เยอะแล้วแย่ประมาณ 3-4 อันนะ เพิ่งสมัครเมื่อกี้เลยเนี่ยเดินมาเนี่ย
Indoor กับ outdoor
indoor ชอบเตียงนุ่มๆไงเมื่อกี้บอก outdoor บางทีคงเจ็บเข่าอะไรอย่างนี้ไม่เราเดินเยอะเราก็ปวดเข่าอายุเราเยอะขึ้นไงอะไรอย่างเงี้ย
ปวดเข่า ผมสั้นหรือผมยาว
เอาผมสั้นครับตอนนี้
ชอบผู้หญิงผมสั้น
ผมดูว่าผมสั้น ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่เราจะชอบดูรวมๆอ่ะเราจะไม่ได้ดูแค่หน้าอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่แค่ผู้หญิงสมมติแบบสมมติวงดนตรีวงหนึ่งเราจะดูรวมๆไม่ได้ดู
ดูแล้วมีเสน่ห์ตรงไหน
detail อุ้ยสมมติคนนี้แบบมีรูจมูก3รูอะไรเงี้ยจะไม่ได้แบบนั้นไง
หน้ากับนม
เอาหน้าแล้วกันครับหน้า
หน้าในนมทำได้เนาะตอนนี้หน้ากับหุ่น
แบบแย่มากเลยเหรอโหยากเลยว่ะนี่แม่ง
นี่แสดงว่าให้ความสำคัญกับรูปร่างเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับ
ในมใหญ่กับสะโพกใหญ่
เอาพวกแล้วกัน
เอาจริงเหรอ
เออ
ทำไมอะ
ไม่รู้เราชอบอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นมุมมองจากผู้ชายติ๊ดๆคนหนึ่งของเราโอเค
ติดแบบศิลปิน
ติดหนี้คนอื่นก็ไปทั่ว <laughs> อ่ะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากพี่แอร์ฝากผลงานหน่อย
โอเคครับก็ฝากผมด้วยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่มาโผล่ในช่องของแย้นะครับก็ติดตามผมได้นะครับที่ช่อง YouTube Air Lim School นะครับหรือไม่ก็ IG ก็ Air the Moose นะครับหรือไม่ก็ Facebook ก็เป็น
แอร์ลิมสกุล
Air Lim School ใช่ใช่และช่วยไป subscribe ด้วยนะฮะ subscribe ด้วยนะครับ
สับตะไคร้ เอาให้ละเอียด
ตอนนี้กำลังจะมีเพลงใหม่ที่จะเป็น side project เดี่ยวด้วยนะครับนอกจาก The Moose ครับก็จะปล่อยเพลงในช่องนี้แหละ
แฟนพี่แอร์อย่าลืมไปติดตามกันนะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอร์มาก